สวัสดีจ้า สวัสดีจ้ามื้อนี้เฮามาพ้อกับรีวิวรถเกี่ยว DC70 เด้อจ้าคันนี้ คันนี้เพิ่งเข้ามาเด้อจ้า ขายเงินสดจ้า ขายตามสภาพ ราคาอยู่ที่ 300,000ถ้วนจ้า เป็นรถปี55เด้อจ้า ได้3,000กว่าชั่วโมงจ้ะ รถขายตามสภาพจ้าบ่ได้ซ่อมเด้อจ้า สนใจเข้ามาลองขับเบิ่งได้จ้า DC70 เด้อจ้า แบบกระสอบจ้ะ เครื่องดีเด้อจ้า เครื่องดีเกี่ยวได้ปกติจ้า แต่ว่าอาจจะได้ลูกค้าเอาไปอาจจะได้เช็คซุ้มเกียร์หยังใหม่นะจ้ะ สนใจคันนี้ทักเข้ามาสอบถามได้จ้า เบอร์โทรเซลล์อ้อม 0610206444เด้อจ้า